และนี่คือชีวิตจริง โคตรน่ากลัว มันสูง แล้วมันก็แบบลมมันแรงอ่ะ ตอนนี้TanadTiew เราอยู่ที่ The Old Man of Storr นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงครึ่งอุณหภูมิ ห้า องศานะคะ ก็เราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปชำระค่าที่จอดรถตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเดินเทรคขึ้นไปด้านบนค่ะ ตอนนี้มัน ห้า องศาเนาะ แต่ยังไม่มีฝนนะคะ แต่ลมเนี่ยเราห้ามไม่ได้จริงๆ เราก็ภาวนาขอให้ไม่มีฝนนะคะ ระยะทางเดินเทรคทริปนี้นะคะ ประมาณ ห้าถึงหก กิโลค่ะ โอเคค่ะ ลุยไปกับTanadTiewค่ะ มาค่ะ จุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ยังไม่ไปถึงไหนก็มือเริ่มแข็งแล้วค่ะ โชคดีที่มีตัวช่วยนะคะ ตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ เขาจะล็อกไว้ค่ะ เชิญค่ะ สวยจังเลยค่ะ ขึ้นมาได้แป๊บเดียวนะคะ ก็เริ่มเห็นด้านบนนะคะ สวย แต่ตอนนี้เหมือนมีหมอกบังอยู่นะ แล้วก็ข้างหน้าเรา ในด้านล่างค่ะ สวยมาก ที่นี่เขามีประตูเป็นชั้นเป็นชั้นเลยเนาะ เมื่อกี้ชั้นแรกนะคะ พอเดินมาสัก อ่า เกือบหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ก็เดินไปอีกชั้นนะ อ่า โอเค อากาศมันหนาวมือก็แข็งประตูก็แข็ง เชิญค่ะ แล้วก็ปิดไม่ต้องเดินนะคะ จุดที่เราขึ้นมานะคะ แล้วก็เดินมา โอ้โหลมตามทาง ตรงนี้ก็เป็นหน้าผาที่เราจะเดินขึ้นไปนะคะ อนาคตของเราอยู่ข้างหน้าค่ะ ลุย โน่นค่ะ เราจะเดินไปทางโน้นนะคะ และจุดมุ่งหมายของเราก็คือบนนี้ค่ะ โอเค เดินต่อค่ะ ลมโหดมากค่ะ แต่โชคดีที่ไม่มีฝน ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ ดูความอลังการค่ะ สุดยอดอะ ธรรมชาติ ลมฝนแป๊บนึงอะลมแรงมากค่ะ ด้านหลังนี้นะคะก็คือ The Old Man of Storr ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปตามรูทนี้นะคะ อีกกิโลกว่าๆค่ะ ไปฝั่งโน้นนะคะ เพื่อที่จะถ่ายรูปกลับมาที่ The Old Man ฟูและตอนนี้ TanadTiew เราก็เดินผ่าน The Old Man of Storr มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินต่อไปค่ะ อู้เขาด้านหลังอลังการมาก โน่นค่ะ ตอนนี้พี่ตากล้องเราไปรออยู่ข้างบนเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายจากตรงจุดยืนถ่ายจากจุดนี้นะคะ เพื่อให้ได้ background ด้านหลังเป็น The Old Man of Storr ค่ะ ไปค่ะ เดินลุยกันต่อค่ะ และตอนนี้ TanadTiew เราก็เดินขึ้นมาถึงบนจุด viewpoint แล้วนะคะ จากข้างล่างเดินขึ้นมาถึงข้างบนนะคะ สามกิโลเมตรนะคะ ฝั่งขวามือ TanadTiew เราก็คือ The Old Man of Storr นะคะ ส่วนฝั่งซ้ายก็เป็นหน้าผาอันสวยงามอลังการค่ะ มองด้วยตาเปล่านี่คือสวยโคตรๆค่ะ และคุ้มค่ากับการเดินเทรคขึ้นมาค่ะ สุดยอดอ่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ พาน้องหมามาเดินเล่นกันด้วยนะคะ สุดยอดมากอะน้องหมา และนี่คือชีวิตจริง โคตรน่ากลัว มันสูง แล้วมันก็แบบลมมันแรงอ่ะ ลมมันเหมือนมาพัดเราอยู่คนเดียวอ่ะ
ลมมันเหมือนมาพัดเราอยู่คนเดียว
แต่ว่าจะพัดให้ตกตกข้างล่างอ่ะ ค่ะ และตอนนี้ TanadTiew เราก็เดินลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุประยะทางก็เดินขึ้นไป สามกิโล แล้วก็เดินลงกลับมา สามกิโลนะคะ เราใช้เวลาเดินไปประมาณ สองชั่วโมงกว่าๆค่ะ โอเค แล้วตอนนี้เราก็กลับมาที่รถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แนะนำนะคะโปรแกรมนี้ค่ะ ถ้าใครได้มา Highland นะคะ The Old Man of Storr ค่ะ สุดยอดค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ เดินทางต่อค่ะ